Xpeng G6 Mirror Change มาแล้วนะครับ ก็มีการแก้ปัญหาเรื่องของไฟนะครับ โดยไฟ นั้นจะเป็นแบบติดกันทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีไฟหน้าที่เรียกว่าปรับปรุงใหม่นะครับเรียกได้ว่ามันจะมีความสวยงามมากขึ้น แต่ไฟหลังนั้นก็เรียกได้ว่าดูกลมกล่อมขึ้น ข้างในนะครับ ปรับปรุงให้ดูดี แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญครับกล้องชัดเจน แล้วก็มีหน้าจอที่สามารถจะหมุนได้รอบ แล้วก็มีในเรื่องของการบอกว่า เอ้ยตำแหน่งของรถเป็นอย่างไรนะครับ ได้ด้วยเช่นเดียวกันถือว่าเด็ดนะฮะและแน่นอนครับ โหมดที่หลายคนนั่งคิดอยู่ว่ามันจะมีทำไมนะครับ โหมดขึ้นยานแม่เวลารถเสียก็ยังมีมาให้นะครับ แต่ภายในของห้องโดยสารนะครับ ก็ยังคงมีเอกลักษณ์ที่ยังคงน่าใช้งานอยู่ กระจกด้านบนเต็มนะครับ เต็มบานเลยนะครับ ก็เรียกว่าปลอดโปร่งแล้วก็สวยงามนะฮะแน่นอนครับว่าพวงมาลัยนั้นเป็นแบบ 2 ก้านนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสั่งงานได้ผ่านปุ่มด้านนี้นะครับ ซ้ายมือเป็นการปรับในเรื่องของอุณหภูมิแอร์นะครับ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียง แล้วก็เป็นเรื่องของปุ่มด้านขวาเป็น infotainment นั่นเองครับเรียกได้ว่าภาพรวมผมคิดว่ามันก็น่าใช้ขึ้นในราคาที่เรียกว่ามันจับต้องได้ง่ายขึ้นกับออปชันที่เรียกว่าสมเหตุสมผลขึ้นใครที่มอง SUV ที่มีความพรีเมียม และก็ขับดีรุ่นนี้ไม่ควรพลาดจริงๆครับ